ครับรีวิวกระเป๋าเป้ใส่โน้ตบุ๊กนะครับรุ่น B ศูนย์ศูนย์สองแปดห้า นะครับรุ่นนี้เป็นทรง backpack ผลิตจากผ้ากันน้ำแล้วก็ซิปกันน้ำนะครับอ่ะมาดูรายละเอียดกันข้างหน้าด้านหน้านะครับจะมีโลโก้ หนึ่ง จุดนะครับมีสายรัด สอง จุดนะครับแล้วก็วิธีการเปิดกระเป๋าเนี่ยเราเปิดตัวนี้ออกมา ข้างบนก็จะมีตัวซิปล็อกเอ่อตัวปอกแป๊กแบบนี้นะครับเราเปิดออกมาก็จะเห็นของข้างในนะครับแล้วก็อีกวิธีการหนึ่งสามารถที่จะเปิดจากซิปด้านหน้าตรงนี้ก็ได้พอเปิดตรงนี้นะครับก็จะเห็นช่องใส่แล็ปท็อปนะครับขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว แล้วก็ช่องใส่เอ่อ iPad นะครับตรงนี้ได้ถึงขนาด สิบสอง นิ้วนะครับแล้วก็ช่องใส่ของด้านในก็จะมีช่องย่อยอีกนะครับรวมไปถึงนะครับตัวสาย ยู เอส บี ตัวนี้ด้วยนะครับผมอ่ะมาที่ด้านข้างรายละเอียดอย่างนี้ครับมีช่องใส่ ยู เอส บี ตรงนี้นะครับหนึ่งช่อง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นช่องซิปนะครับสามารถใส่ของได้อีกหนึ่งช่องตรงนี้ ด้านหลังนะครับสายสะพายสามารถที่จะปรับความยาวได้ แล้วก็หลังมีบุโฟบุฟองน้ำนะครับคอย support เวลาสะพายนะครับรุ่นนี้นะครับ B ศูนย์ศูนย์สองแปดห้า นะครับมีทั้งหมด สอง สีนะครับสีดำลายพรางแล้วก็สีดำปกตินะครับใครสนใจสามารถที่จะกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้ามุมด้านล่างซ้ายมือได้เลยครับ